สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ 20 เมษายน 2565 ค่ะ วันนี้ดิฉันสวภาคกัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะ เราก็มาพบกันทุกวันพุธที่ 1 และพุธที่ 3 ของเดือนนะคะ เรื่องราววันนี้นะคะก็จะขอนำเสนอเรื่องของ silent consonants นะคะ silent ก็แปลว่าเงียบนะคะ หรือว่าไม่ออกเสียงนะคะ ส่วน consonants ก็หมายถึงพยัญชนะนะคะ คิดว่าหลายท่านรู้จักนะคะว่า มีตัวอักษรอะไรบ้างนะคะ ที่เวลาเราสะกดคำแล้วมันไม่ออกเสียงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะตัว K นะคะเมื่อสะกดคู่กับ N นะคะตัว K ไม่ออกเสียงนะคะแล้วก็เรียกตัว K ตรงนี้แหละว่าเป็น silent consonant นะคะ แต่ทีนี้วันนี้จะขอนำเสนอในมุมมองของที่มาที่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูสาเหตุของพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงในภาษาอังกฤษนะคะ มีสาเหตุอะไรบ้างนะคะ หัวข้อนะคะก็คือ Reasons behind silent consonants in English นะคะ เขาบอกว่านะคะคำศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะมีประมาณเรียกว่า 60% นะคะก็เรียกว่าไม่ใช่น้อยทีเดียวนะคะ ที่ มี silent letters อยู่นะคะคำว่า letters ตรงนี้หมายถึงตัวอักษรนะคะ silent letters เนี่ยตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงก็มีทั้งกรณีของ vowels นะคะก็คือของสระนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า bite นะคะ b i t e bite นะคะมีหลายคำทีเดียวนะคะที่มีตัว e อยู่ข้างท้ายนะคะ แล้วก็ไม่ออกเสียงนะคะ คือดั้งเดิมจริงๆเนี่ยออกเสียงค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นในสมัย Old English เนี่ยคำว่า bite กัดเนี่ยออกว่า bit to นะคะ bit to นะคะ แล้วก็ตัวสะกด e ตรงนี้ค่ะ พอกาลเวลาผ่านไปเนี่ยก็กลายเป็น silent นะคะ ไม่ออกเสียง แล้วก็มาผนวกกันกับ the Great Vowel Shift นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นประมาณ 300 ปีนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงของเสียงสระเสียงยาวเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลา 300 ปีนะคะ ในสมัยเรียกว่าตอนปลายของยุคกลางในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จากเสียง e นะคะ ก็กลายเป็นเสียง I นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคำว่า bite ที่แปลว่ากัดในปัจจุบันนะคะ ในสมัย Old English นะคะ ออกว่า bit to นะคะ แล้วก็เหลือ beat นะคะ แล้วก็กลายมาเป็น bite นะคะ แต่ว่าเสียงเปลี่ยนแต่ตัวสะกดไม่ยอมไปไหนนะคะ ก็ยังสะกดเหมือนเดิมนะคะ จึงเป็นที่มาของ silent letters นะคะ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างของ silent vowels นะคะ ส่วน silent consonants นะคะ พยัญชนะที่เงียบเสียงนะคะ ก็มีมากมายทีเดียวนะคะ อย่างเช่นเวลาที่ท่านสะกด K คู่กับ N นะคะ ตัว K ก็ไม่ออกเสียงนะคะ หรืออย่างเช่นเวลาสะกด M คู่กับ B เวลาอยู่ท้ายคำนะคะ ตัว B ก็ไม่ออกเสียงนะคะ อย่างเช่น bomb นะคะ ระเบิด bomber นะคะ ผู้วางระเบิดนะคะ climb ปีนนะคะ climbing นะคะ การปีนหรือว่ากำลังปีนนะคะ หรืออย่างเช่นตัว L ไม่ออกเสียงนะคะ เวลาที่อยู่ในตำแหน่งของพยัญชนะสะกดนะคะ ยกตัวอย่าง walk เดินนะคะ calf ลูกวัว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือตัว B ที่คู่กับ T ตัว B ก็ silent นะคะ อย่างเช่น debt หนี้สิน doubt สงสัยนะคะ subtle แยบยลนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายเคสทีเดียวนะคะที่ ตัวพยัญชนะไม่ออกเสียงนะคะ ทีนี้ เรามาฟังที่มาที่ไปกันดีกว่านะคะว่าแล้วเราสะกดไปทำไมนะคะ ที่มาที่ไปของ silent letters นะคะก็ มีการเขียนไว้นะคะ อาจจะมี เรียกว่าอะไรไม่ใช่ว่าเหมือนกัน 100% ในทุกๆตำรานะคะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะว่ามีความเป็นไปได้ยังไงบ้างนะคะ มาดูกรณีแรกเลยนะคะ ที่สะกดอยู่ในปัจจุบันนะคะ แต่สมัย Old English นะคะ ออกเสียง อันนี้ก็จะเหมือนกับที่ได้เกริ่นๆไว้ในช่วงต้นรายการนะคะ มีกรณีไหนบ้างนะคะ กรณีของ K ที่สะกดคู่กับ N นะคะตัว K เนี่ยเสียงเขอะนะคะ ดั้งเดิมในสมัย Old English นะคะ ออกเสียงค่ะนะคะ Old English นี่นานแล้วหรือยังนะคะ ก็นานมากแล้วนะคะ จะนับดูก็ราวๆศตวรรษที่ 5 โดยประมาณนะคะ จนถึงราวๆศตวรรษที่ 11 นะคะ ปัจจุบันนี้เราอยู่ศตวรรษที่ 21 นะคะ ก็นานมากแล้วนะคะ ในสมัย Old English เนี่ยนะคะคำเหล่านี้นะคะ เสียงเขอะนะคะ ออกคู่กันเนอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างเช่นนะคะคำว่า knee หัวเข่าอย่างเงี้ยนะคะ ในสมัย Old English นะคะ ก็ ใช้ว่า CNEO นะคะ หรืออาจจะไปเจอเคส CNEOW นะคะ ตัว C ในสมัยก่อนเนี่ยออกเสียงเป็นเสียงเขอะนะคะ เหมือนตัว K ในปัจจุบันนะคะ คำนี้หัวเข่านะ ซึ่งออกว่า knee ในปัจจุบันเนี่ย สมัยก่อนก็จะออกว่า caneo นะคะ caneo นะคะ หรืออย่างเช่นคำว่า know รู้นะคะ KNOW know นะคะ ในสมัย Old English นะคะ ใช้ว่า CNAWAN นะคะ ออกเสียงว่า knawan นะคะ knawan นะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะคำว่า knife มีดนะคะ K N I F E knife นะคะสมัย Old English ก็ใช้ว่า C N I F นะคะ C N I F นะคะ knife นะคะ knife นะคะ ก็พอกาลเวลาผ่านไปนะคะ ตัวสะกดนะคะยังอยู่ค่ะ แต่ว่าเสียงมันได้เลือนหายไปแล้วนะคะ ในสมัย Old English เนี่ยท่านสะกดกี่ตัวก็ออกครบตามที่สะกดเลยนะคะ ไม่เหมือนในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นในสมัย Old English เนี่ย เรียกว่าตรงไปตรงมานะคะ แต่สมัยปัจจุบันเนี่ย spellings กับ sounds เนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบ1ต่อ1นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็คือว่าเสียงมันเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ข้ามกาลเวลานะคะ เพราะว่าเวลาก็ผ่านมาเนิ่นนานนะคะ เสียงก็มีการผันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆ แล้วทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอิทธิพลของผู้ใช้ภาษาด้วยนะคะ อย่างเช่นว่ามีภาษาต่างประเทศเข้ามาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และอย่างสมัย Middle English นะคะ ก็คือราวศตวรรษที่ 11 นะคะ จนถึงราวศตวรรษที่ 16 นะคะ ประเทศอังกฤษก็อยู่ใต้อิทธิพลของฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยพวกนักวิชาการพระหรือว่าผู้มีความรู้นะคะ นักปราชญ์นะคะ ผู้รากมากดีนะคะ ก็มักจะใช้ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ทำให้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ก็เป็นภาษาของชาวบ้านทั่วไปนะคะ ไวยากรณ์ก็มีผิดเพี้ยนมีนะคะ หลุดหลุดลุ่ยลุ่ยกันไปนะคะ ส่วนคำศัพท์ก็ ไม่ค่อยมีระบบที่เป็นมาตรฐานนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะที่เป็นตัวทำให้เกิดว่าเสียงเนี่ยมันหายไปนะคะ ส่วนกรณีอื่นๆนะคะ ก็อย่างเช่น M คู่กับ B นะคะ อย่างเช่นคำว่า comb ที่แปลว่าหวีนะคะ comb comb เนี่ย สมัย Old English ก็อ่านว่านะคะ climban นะคะ climban นะคะ ตัว B เนี่ยออกเสียงนะคะ ในปัจจุบันนะคะก็ ตัว B silent ไปหมดแล้วนะคะ อย่างเช่น bomb นะคะ ระเบิดนะคะ bombe bomb นะคะ ผู้วางระเบิดท่านก็ต้องออกเสียงว่า bomber ไม่ใช่ bomber นะคะ climb ก็เป็น climber นะคะ นักปีนเขานะคะ climbing อย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ อย่างเช่น crumb dumb นะคะ lamb limb numb นะคะ plum succumb thumb นะคะ tomb womb พวกนี้เป็นต้นนะคะ บางคำอาจจะมีประวัติที่ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงทางภาษาเนี่ยมักจะกระทบเป็นเรียกว่าทั้งระบบและไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น silent L นะคะ walk หรือว่า calf นะคะ W A L K walk เดิน C A L F calf ลูกวัวนะคะ ท่านจะอ่านว่า calf ก็ได้หรือ calf ก็ได้นะคะ แล้วแต่ British หรือว่า American English นะคะ ถ้าเราค้นไปในพจนานุกรมที่พูดถึงรากศัพท์นะคะอย่างเช่นพจนานุกรม Etymology Dictionary เนี่ยนะคะ ETY นะคะ ท่านพิมพ์เข้าไป ETYM แล้วก็ออนไลน์นะคะ ETYMONLINE นะคะ ท่านก็จะเห็นนะคะว่ามีพจนานุกรมที่พูดถึงรากศัพท์ไว้นะคะ ลองใส่คำว่า walk เข้าไปนะคะ ท่านก็จะเห็นว่าดั้งเดิมในสมัย Old English นะคะ ก็เสียง L เนี่ยออกเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือเหตุผลที่1นะคะว่าสมัย Old English ออกเสียง แต่ว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยเราไม่ออกเสียงค่ะ ทีนี้มาดูสาเหตุที่2นะคะ สาเหตุที่2นี่จะกลับทิศกันนะคะ ก็คือว่าในสมัย Old English ไม่มีตัวสะกดอยู่นะคะ แต่มามีการเติมในช่วงยุคกลางนะคะ ยุคกลางของภาษาอังกฤษเนี่ย หรือว่า Middle English เนี่ยนะคะ ก็ เริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 นะคะ ก็มาจนถึงราวๆศตวรรษที่ 16 นะคะ ช่วงยุคนี้นะคะ อย่างที่ได้เล่าไปนะคะ ในช่วงแรกของรายการ ประเทศอังกฤษเนี่ยก็อยู่ใต้อิทธิพลของประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ พวกนักวิชาการนักปราชญ์ต่างๆนะคะ หรือว่าคนชั้นสูงนะคะ ก็จะใช้ภาษาฝรั่งเศสกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทีนี้ภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ไปอยู่กับชาวบ้านนะคะ ทีนี้เนี่ยในช่วงยุคนี้แหละค่ะนะคะ คำบางคำเนี่ยไม่มีตัวสะกดนะคะ แต่ว่าทำไมไปเติมเข้าไปนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ มีการเติม b นะคะ ในคำว่า debt ในคำว่า doubt อย่างนี้เป็นต้นนะคะ doubt ที่แปลว่าสงสัยนะคะ ปัจจุบันเราก็สะกดว่า doubt นะคะ หรืออย่างหนี้สินนะคะ debt นะคะ แต่ว่าตัว b ก็ไม่ออกเสียงนะคะ ก็มีเรื่องเล่าว่านะคะ ในราวๆศตวรรษที่ 16 เนี่ยนะคะ ในประเทศอังกฤษก็เริ่มมีสำนักพิมพ์ละนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะพิมพ์หนังสือเนี่ยนะคะ มันก็จะต้องมีมาตรฐานในการสะกดคำนะคะ ส่วนใหญ่สำนักพิมพ์เหล่านี้จะเป็นของเชื้อสายคนเยอรมันนะคะ แล้วก็เชื้อสายของเนเธอร์แลนด์นะคะ หรือว่าชาวดัตช์นะคะ จริงๆคนเยอรมันกับ คนที่ใช้ภาษาดัตช์เนี่ยนะคะ ก็เป็นภาษาพี่ภาษาน้องกับภาษาอังกฤษเลยนะคะ ก็มีการปรับนะคะ ตัวสะกดให้ได้มาตรฐานมากขึ้นนะคะ เขาเรียกว่า standardized spellings นะคะ วิธีการก็คือว่า ทำยังไงดี เขาก็มองภาษาตัวเองนะคะ มองย้อนไปที่ภาษาตัวเอง แล้วก็พยายามปรับแต่งตัวสะกดของภาษาอังกฤษให้เป็นไปตามภาษาที่ตัวเองใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว B ก็มีการแทรกเข้ามานะคะ D O U B T นะคะ ใส่ B เข้าไปนะคะนี่คือที่มาอย่างที่1นะคะ เกิดขึ้นนะคะ ทำให้ตัว B เนี่ยปรากฏในคำว่า doubt อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในสมัยอังกฤษโบราณเนี่ย Old English นะคะคำว่า doubt เนี่ยจริงๆนะคะใช้ว่า D O U T นะคะ doot นะคะไม่มีตัว B อยู่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอิทธิพลของ printing นะคะการที่มีการตีพิมพ์หรือว่าสำนักพิมพ์ต่างๆเข้ามานะคะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงภาษาเนี่ยพอทำให้มันเป็นมาตรฐานก็คือว่าเติมเข้าไปนะคะ ก็จะเติมไปในหลายๆคำนะคะ ก็ทำให้เห็น BT BT ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ตามแนวของเจ้าของภาษาทางเยอรมันแล้วก็ทางดัตช์นะคะ แต่ว่าเสียงมันอยู่กับปากคนน่ะนะคะ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปรับตัวสะกดก็จริงแต่ว่าเสียงไม่ได้ปรับตามนะคะ ส่วนอีกตำราหนึ่งก็บอกว่านะคะในสมัยยุคกลางนี่แหละนะคะ ซึ่งอังกฤษอยู่ใต้อิทธิพลของฝรั่งเศสเนี่ยนะคะคนก็เรียกว่าไงคะ มักจะใช้ภาษาที่ทำให้ตัวเองดูดีนะคะ พูดภาษาที่มัน high class อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำไหนที่มันมีรากมาจากละตินนะคะ อย่างเช่น doubt เนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยยืมมาจากภาษาละตินอีกทีนึงนะคะ D O U T เนี่ยนะคะในภาษาละตินก็ใช้ว่า debitum นะคะ debitum เนี่ยนะคะ ก็จะมีการเติมตัว B เข้าไปในช่วงยุคกลางนี่แหละค่ะนะคะ เพื่อบอกให้รู้ว่าคำนี้นะมันโยงกับภาษาละตินนะคะ ภาษาละตินเนี่ยเป็นภาษาเรียกว่าต้นตระกูลของภาษาโรแมนซ์นะคะภาษาโรแมนซ์มีอะไรบ้างก็อย่างเช่นภาษาฝรั่งเศส ภาษาสเปนนะคะ ภาษาอิตาเลียนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นที่มานะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีการเติม B เข้าไปเพื่อสะท้อนถึงนะคะรากเหง้าละตินนะคะของคำนั้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นที่มาว่าเติมตัวสะกดแต่ว่าเสียงมันก็ไม่ได้มีการออกเสียงเพิ่มเติมตามนะคะ ถัดมาก็คือเหตุผลที่3นะคะ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่มีคำยืมมากมายนะคะยืมมาจากหลายๆภาษานะคะตลอดเรียกว่าตลอดประวัติศาสตร์ของภาษาอังกฤษเลยทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำว่าสึนามิเนี่ยนะคะ เป็นคำยืมมาจากภาษาญี่ปุ่นนะคะ เวลาสะกดเราสะกดว่า tsunami นะคะสึนามิก็อันนี้ออกเรียกว่าสะกดตามการออกเสียงของญี่ปุ่นนะคะ ทีนี้พอยืมคำนี้เข้ามาสู่ภาษาอังกฤษนะคะ ts เนี่ยเป็นควบกล้ำที่ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ต้นพยางค์นะคะในภาษาอังกฤษ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้วิธีที่จะ silent นะคะอักษรตัวแรกไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัว t ก็จะ silent ในคำว่า tsunami นะคะ หรืออย่างเช่นคำว่า psychology นะคะ เราสะกดว่า p s y c h o l o g y ใช่ไหมคะ ตัว p silent นะคะ เพราะว่าอะไร คำนี้ก็ยืมมาจากภาษากรีกนะคะ ในภาษาอังกฤษ ps ออกเสียง แต่ว่าพอเข้าสู่ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เราไม่มีควบกล้ำ ps ที่เกิดขึ้นต้นพยางค์นั่นเองนะคะ ตัว p ก็เลย silent นะคะ แล้วก็ออกเสียงแค่ตัว s ตัวเดียวนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะพบในคำยืมนะคะจำนวนมากมายในภาษาอังกฤษนะคะ พอเรายืมเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ปรับให้เข้าสู่กระบวนการที่เหมือนกับภาษาของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยควบกล้ำไหนที่ไม่เกิดนะคะในภาษาของเรา เราก็พยายามปรับตรงนั้นนะคะ ก็พยายามที่จะตัดเสียงบางเสียงออกเพื่อให้ คนที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยออกเสียงได้นะคะ ส่วนเหตุผลสุดท้ายนะคะ อันนี้อาจจะไม่ใช่เคสที่เกิดขึ้น ในจำนวนมากสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ จะเป็นเคสของการเติมตัวอักษรเข้าไปนะคะ เพื่อแยกความแตกต่างของ homophones นะคะ homophones คืออะไรนะคะ homophone แปลว่า same นะคะ homo แปลว่า same นะคะ phone ก็คือ sound นะคะ คือคำพ้องเสียงนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ h o u r เนี่ยเราอ่านว่า hour นะคะ แปลว่าชั่วโมง ตัว h เนี่ย silent นะคะ ซึ่งมันไปพ้องเสียงกับ o u r our นะคะ ของพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงที่เวลาที่เราสะกด เวลาที่เราเขียนนะคะ เราต้องการบอกว่าเรากำลังพูดกันคนละคำอยู่นะคะ พูดถึงชั่วโมงนะ ไม่ได้พูดถึงว่าของพวกเราอะไรเงี้ยนะคะ ก็ใช้วิธีการเติม h เข้าไปนะคะ ก็มีการรับ เรียกว่าอะไร วิธีการนี้มาแล้วก็ถือปฏิบัติมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นคำปกติในปัจจุบันนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็อย่างเช่นคำว่า inn นะคะ I double N inn นะคะ โรงเตี๊ยม โรงเหล้า อะไรพวกนี้นะคะ เราสะกดด้วย double n นะคะ I double n in นะคะ เพื่อแยกความต่างจาก in in ที่แปลว่าในนะคะ ทั้งหมดทั้งคู่เนี่ยนะคะ มันเป็นโฮโมโฟนคำพ้องเสียงแต่ความหมายต่างนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาสะกดก็เลยเติมอักษรเข้าไปนะคะ เติมเข้าไปเฉยๆนะคะ แต่ว่าเสียงไม่ได้เติมตามนะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปทั้งหมดนะคะ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังว่าทำไม consonants นะคะ พยัญชนะบางตัวเนี่ยถึง silent ในปัจจุบันนะคะ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยในอดีตมันอาจจะเคยมีอยู่นะคะ หรือว่ามีการเติมเข้าไประหว่างทางนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นสาระนะคะ เกร็ดความรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆที่ทำให้ท่านมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ว่า ทุกอย่างมันมีที่มานะคะ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคกัลยาณมิตร ก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ ติดตามรับฟังรายการนี้ได้อีกทางช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube นะคะ ใส่คำว่า NURADIO เข้าไปนะคะ แล้วก็ค้นหารายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะได้รับฟังสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ